สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่อง พี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 123 ครับผม สำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เรื่องเล่าพระพิฆเนศ ขอขอบคุณเรื่องเล่าของคุณแต้มส้มจากเว็บพันทิป .com นะครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ปกติแล้วเราไม่เคยนับถือองค์เทพใดๆเลย แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะโดยเฉพาะท่านองค์พระพิฆเนศซึ่งมีคนนับถือกันมาก เคยมีคนแนะนำให้เราเคารพบูชาท่าน แต่เราเข้าใจว่าท่านเป็นครูทางด้านศิลปะและการแสดงอาชีพของเราไม่ใช่สายนี้ก็เห็นว่าไม่จำเป็นต้องนับถือ จนมาถึงคืนหนึ่ง เมื่อ3 ปี ที่แล้ว เราฝันว่ากำลังเดินอยู่ในซอยที่มืดสลัวแห่งหนึ่งสองข้างทางเป็นบ้านไม้แบบโบราณ เราเดินไปจนสุดทางเดินก็ไปเจอกับศาลาริมน้ำแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ริมคลองตรงหน้า ในศาลามีผู้หญิงอายุประมาณ50 เศษนุ่งโจงกระเบนคาดผ้าแถบที่หน้าอกแบบคนโบราณ เธอทักกับเราว่า จะไปไหนล่ะอีหนู หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันจ้าหนูเดินมาตามทางเรื่อยๆก็มาพบกับคุณป้านี่แหละค่ะ แล้วเราก็มองไปฝั่งตรงข้ามคลองซึ่งที่นั่นเปิดไฟสว่างพร้อมมีเสียงอึกทึกดังมาก คุณป้าคะฝั่งโน้นเขาทำอะไรกันถึงได้เปิดไฟสว่าง อ๋อฝั่งนั้นน่ะเขามีศาลพระพิฆเนศอยู่ ผู้คนมากราบไหว้ท่านเยอะหนูก็ไปไหว้ท่านสิ แล้วหนูจะไปยังไงล่ะครับป้า เห็นไม้ไผ่กับแพตรงหน้าตรงท่าน้ำไหมล่ะ ถอข้ามฟากไปเลย พอเราถอแพข้ามฟากมา ก็พบกับศาลของท่าน ตั้งอยู่บนแท่นขนาดใหญ่ ตัวศาลสีขาวแต่องค์ท่านสีทองอลามมีดอกดาวเรืองวางอยู่เต็มไปหมด เราหันไปมองรอบๆตัวก็เห็นอีกศาลหนึ่งอยู่ข้างๆเราเห็นแค่นั้น เพราะตรงหน้านั้นเหมือนมีหมอกควันหนาปกคลุมไว้ ด้านหลังของศาลเราเห็นเป็นตึกใหญ่ๆลางๆอยู่ด้านหลัง เรายืนมองอยู่อย่างนั้นไม่ได้คิดจะไปไหน ไม่คิดจะไปไหว้เพราะยังไม่ได้นับถือท่าน สักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดไทยเดินเข้ามาหาเรา มาไหว้ท่านหรือครับ เปล่าจ้ามายืนดูเฉยๆน่าเสียดายนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสแบบนี้ ชายคนนั้นไปจุดธูปแล้วยื่นมาให้เรา แล้วเราก็สะดุ้งตื่น เราตื่นขึ้นมาแบบงงๆแล้วก็ลืมเลือนเรื่องนั้นไปจนหมดสิ้น หลายเดือนผ่านไป เราฝันว่าเรากลับมาเดินที่ซอยเดิมแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปผู้คนแต่งตัวแบบคนปัจจุบัน มีรถลาวิ่งกันขวักไขว่ เรามายืนตรงหน้าศาลเหมือนเดิม มีคนเยอะแยะอย่างนี้จะเข้าไปไหว้ยังไงดีล่ะ แล้วก็เกิดมีเสียงหนึ่ง แว่วมากระซิบข้างหูว่า ถ้าคิดจะไหว้ท่านอยู่ที่ไหนก็ไหว้ได้ แล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งจุดธูปกำใหญ่ยื่นให้เรา พอเรามองหน้าก็จำได้เป็นผู้ชายคนเดียวกับคนแรกในฝันเลย เรารับธูปมายกมือขึ้นจบหน้าผากแล้วก็เอ่ยปากสวดคาถาบูชาท่าน โอมสีกเน ในฝันปากเรา เอ่ยคำสวดไปแบบอัตโนมัติมันพลั่งพลูออกมายาวมากซึ่งเราไม่รู้จักไม่เคยได้ยินบทสวดนั้นมาก่อนเลย ในขณะที่กำลังสวดก็เหมือนมีลมหอบใหญ่ หมุนวนรอบตัว แล้วขี้ธูปก็ร่วงหล่นลงพื้นกลายเป็นเม็ดพลอยหลากสีวิ่งวนรอบตัวเรา ในฝันมีคนตะโกนว่า18ขี้ธูปวิ่งเป็นเลข18ดูสิพวกเรา แต่เราดันลืมซื้อเลขนั้น หวยก็ออกเลขนั้นจริงๆเฮ้อเราแทบดิ้นพลาดเลย เมื่อเราตื่นขึ้นมา เราเล่าความฝันให้แฟนฟัง แฟนบอกว่าหรือท่านอยากมาอยู่กับเรา เมื่อเรามาทำงานเราก็ลองเสิร์ชเน็ตดูก็พบว่า ศาลของท่านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกับศาลในฝันของเราเลย ศาลสีขาวองค์ท่านสีทองมีศาลเล็กๆอยู่ข้างๆด้านหลังเป็นตึกใหญ่ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เราเห็นแล้วยังขนลุกเลย จนวันหนึ่ง เรากับแฟนก็ได้มีโอกาสไปเซ็นทรัลเวิลด์ เราตรงไปไหว้ท่าน แล้วก็นึกอธิษฐาน ลูกไม่ได้ลบหลู่นะคะแต่ถ้าท่านต้องการให้ลูกบูชาท่านยกท่านเป็นครูอาจารย์ก็ขอให้ท่านได้โปรดแสดงให้ลูกได้เห็นให้ลูกได้รับรู้เอาแบบตรงๆจริงๆจังๆเลยนะคะ และแล้ว วันนั้นก็มาถึง ตอนนั้นเราลืมไปว่าเราขออะไรท่านไว้คืนนั้น เราฝันไปว่า อยู่ๆก็มีลูกช้างวิ่งเข้ามาในบ้านลูกช้างตัวสูงประมาณหน้าอกของเรา รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ เนื้อตัวสีเหมือนผงปูนซีเมนต์เทาๆขาวๆเราพยายามไล่ลูกช้างออกจากบ้านแต่ลูกช้างก็วิ่งเล่นไปทั่วบ้านแล้วแมวของเราก็กระโดดขึ้นไปเล่นบนหลังช้างทั้งแมวทั้งลูกช้างเล่นกันอย่างสนุกสนาน ในช่วงที่ชุลมุนอยู่นั้นเราเห็นหนู ตัวเล็กๆวิ่งวนอยู่รอบๆตัวช้าง สักพักลูกช้างก็หยุดเล่นยืนนิ่ง จ้องมาที่เรา สายตาของลูกช้างประสานกับตาของเรา แล้วก็มีเสียงหนึ่งพูดเข้ามาในหัวเราว่า เรามา ตามที่ขอแล้วนะ แล้วเราก็สะดุ้งตื่น เหงื่อการแตกทั่วตัว นี่เป็นความจริงแล้วนี่ท่านครูพระพิฆเนศ หลังจากนั้นเราก็ยกมืออธิษฐาน ขอบูชาท่านโดยจะไปหารูปหรือรูปหล่อของท่านที่สวนจตุจักร ขอให้ได้สมดังที่ ขอให้ได้สมดังที่หวังตั้งใจไว้ แล้วก็ได้รูปหล่อท่านมาจริงๆได้รูปหล่อท่านมาในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่เราได้ท่านมาบูชา ท่านก็บันดาลให้เรามีสติ คิดดีทำดีซึ่งต่างจากเมื่อก่อนเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น พูดง่ายๆคือเราได้พยายามทำดีมากขึ้นทำชั่วให้น้อยลง ซึ่งผิดกับเมื่อก่อนก่อนที่จะบูชาท่านหน้ามือเป็นหลังมือเมื่อก่อนเราเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาเปรียบใครได้ถือว่าเก่งแต่ที่แน่ๆถ้าเราหมั่นทำดี อยู่ในศีล ขอให้ท่านช่วยเรื่อง ปัดเป่าอุปสรรคการงาน รับรอง ท่านช่วยเราได้แน่นอนเหมือนอย่างที่เราปลอดจากอุปสรรคทุกประการที่ผ่านมา โอเคนะครับ สำหรับเรื่องเล่าของพระพิฆเนศก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สชนะครับเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปแนวนี้ ก็ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเยอะๆนะครับพี่สชจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ